สวัสดีค่ะ จุ่มก่อนนอนวันนี้เราจะมาจุ่ม sos Kid จากค่าย Fun for Fun หนึ่งบล็อกนะคะ จะมีทั้งหมด หก จุ่มค่ะ มี เจ็ด ตัวละครรวม secret แล้ว ข้อนี้นะคะก็จะเกี่ยวกับภัยพิบัติต่างๆ ค่ะ เป็น วี หนึ่ง นะคะ จุ่มแรกนะคะได้เป็นเด็กน้อยแห่งโรคระบาดค่ะ จะสื่อถึงความตายและหน้ากากที่แสดงถึงการระบาดของโรค แล้วก็จะมีแผลตุ่มๆคล้ายๆโรคบางอย่างด้วยนะ จุ่มต่อมาค่ะตัวที่สองคือเด็กน้อยจากภัยพิบัตินิวเคลียร์ หมวกตรงนี้สามารถถอดออกได้ค่ะ ต่อมานะคะ จุ่มที่สามเป็นภัยพิบัติจากการที่ต้องต่อต้านสงคราม ก็จะมีพวกจรวด missile แล้วก็ปืนกับลูกกระสุนที่บ่งบอกเออสงครามนะคะ แล้วก็ความเดือดในการต่อสู้ สุ่มที่สี่นะคะ แน่นอนว่าตัวละครนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นภัยพิบัตินะคะ ที่มนุษย์นะคะสร้างและก็ทำอยู่ตอนนี้ เด็กน้อยคนนี้นะคะ คือภัยพิบัติโลกร้อน ตรงท้องของเด็กน้อยจะเป็นรูปโลกค่ะ แล้วก็จะมีที่วัดอุณหภูมินะคะ ที่ดูให้เห็นว่าสูงปี๊ดเลยค่ะ จุ่มต่อมานะคะ จุ่มที่ห้าเหมือนกับจุ่มที่สี่เลย เป็นสิ่งที่มนุษย์นะคะกระทำแล้วก็ส่งผลให้เกิดภัยพิบัตินี้ค่ะ คือมลพิษทางทะเล ที่เราอาจจะไม่นึกถึงว่ามันจะส่งผลกับบางอย่างสักแค่ไหน ตัววาฬนะคะที่เห็นจะมีขยะต่างๆภายในร่างของมัน จุ่มสุดท้ายนะคะ แน่นอนว่าน่าจะยากที่จะได้ secret นะคะ ตัวที่เราได้คือเด็กน้อยที่อยู่ในช่วงอารมณ์เชิงลบ คิดลบต่างๆ ไม่สามารถหนีออกจากมันได้ ต้องจมปักอยู่กับมันตลอดไป ถือว่าคอ วี หนึ่ง จัดว่ามีความหมายดีสุดๆ ถ้าใครนะคะชอบงานที่มีความหมาย ต้องจัดเลยค่ะกับ sos Kid